ายลงมาปุ๊บที่มัน
เรา
ที่เลือดมันไหลอ่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่า
อะไรนะคะ
เขาพาไปไหน
ที่ยางมันไหลมาสีแดงๆอ่ะ
ครับไปเที่ยวในคุนหมิงนะครับ ลักษณะหินคล้ายของคุนหมิงนะครับ
ไปใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ใช้เวลาก็ไม่นานนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะ
แล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
<laughs> ค่ารถไปกลับก็คนละ30 บาทเลยครับ
แล้วค่า
ค่าบำรุงศูนย์กลุ่มหนึ่งก็กลุ่มละ 110 คน
แล้วค่าไกด์อีก
ใกล้กันแล้วแต่เรานะฮะ
อ๋อติดเครื่อง
โรงเรียนอย่าง
ไม่ใช่
โรงเรียนหนองหิน
น้องอะไรนะ
หนองหินวิทยาคม
อ๋อโรงเรียนมัธยมหนองหินป้า
ไอ้หมาเก่งเว้ย
ทริปเดิน
ทริปเดิน
เพลินกับคุณแดง
ทริปเดินเพลิน
ให้มันรู้อีตาแดงพากูเข้าป่าเข้าหินขึ้นดงขึ้นดอย
เข้าบ้านครับปวดน่องเลยให้ บนต้นขา
เดี๋ยวฝั่งโน้นดี
เขาจะพาเราไปไหนก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นป่า
อันนี้จะเป็นป่ามะค่าโมง
อ๋อป่ามะค่าโมง อันนี้เป็นป่ามะค่าโมงนะครับ
อ๋อมะค่าโมง
ครับ
ผมว่าผมมองนี่มัน
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วเอาอีกแล้ววันใด
เอาเข้าไป
อุทยานผางาม
น้อง
เรียน
น้องมาคอยถ่ายรูปไปด้วย
หนู
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเนินท้อแท้นะครับ
ใครว่าก้าวมาสูงวะเริ่มสูงด้วย
นี่มาออกกำลังกายตอนเช้า ไม่ได้ วัดพระธาตุแล้ว หลวงพ่อบาง เอาอย่าหยุดสิ หยุดผมก็ขึ้นไม่ได้สิ
มาเร็วๆนี่พระปึงทะเลนี่คือหอยทะเล250 ล้านปี หอยทะเล นี่พระพรึง กลายเป็นหิน
ครับ
ทำไมเขาเรียกพระพึงอ่ะโหเป็นทะเลที่ดูอ่ะ
ตอนนี้กำ ลังศึกษา ทะเลที่เอ้ยไม่ใช่ สัตว์ทะเลที่อยู่ในหินนะครับมันฝังหินอยู่
ค่ะหนูต้องขอโทษด้วยนะคะที่
ยังหอบนะครับ ขนาดเดินท้อแท้เดินท้อแท้ยังหอบเสียงดังนะ
อันนี้เนื้อล่อแหละ
อ่ะรอแหละ ต่อไปก็เนินไม่รอด
ทำไมใคร เป็นคนตั้ง ล่อแหละ
ไอคนที่เดินมาเนี่ยเดินมาก่อนนี่เนี่ย
เนื้อล่อแหละ ไปไปไป มันจะบุกแล้ว
โอ้อันนี้ ดูหินรอบๆแล้วก็สวยงาม ตามธรรมชาติ
ให้บูเท่าก่อน โอ้โห
สวยงามตามธรรมชาติ
ไม่น่าเชื่อ มาได้ มาแล้วอ่ะ ไปเจี๊ยตาแดง
อันนี้เหนื่อยครับทำเหมือนว่าให้เกียรติคนแก่กว่าแต่จริงๆก็เหนื่อยครับ <laughs> คนนะครับ ถ้าไม่คารวะมันจะชน
โอ้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกู
เอาแล้วตอนนี้คารวะใครไม่เป็นด้วยตั้งแต่รับราชการมาเจ้านายยังไม่คารวะเลย
เนี่ย ยังมาได้ผมมา
คุณหมิงเมืองไทย ต้องคารวะแล้วงานนี้ ดูนะครับตอนนี้คารวะได้ป่ะ ผ่านไปได้ ใครมาก็ทำให้เลือดไหลใครมาก็ทำให้เลือดไหล อยากจะดูยางไหม ยุงเยอะนะครับ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวครั้งต่อไปเนี่ย เอายากันยุงมาด้วย เป็น จะได้กลิ่นความชื้นแล้วก็เหมือนมีโอโซนนิดๆสดชื่นนิดๆอับๆหน่อยๆแล้วแต่ เหมือนกลิ่นเห็ด บางที่ก็เหมือนกลิ่นเห็ด
บางที่ก็เหมือนกินคนข้างหน้า
นี่คนตื่นเต้นกับ ต้นไม้ที่
อ๋อเขาเรียกต้นเลือดไหล
มีเลือดไหลออกมา
เลือดแรด เลือดแรดค่ะ
เลือดไหล
เออสีเดียวก็เลือดจริงๆเลยว่ะ
เอาไปอย่าช้าแมงต่อย
เห็นไหม
ไป
เลือดไหลละ
ต้นเลือดไหล
ต้นเลือดไหล
น้องบอกเลือดแรดนะ มาดิบแล้ว
คล้ายๆหุบป่าตาดเหมือนกันเนาะ
ป่าตาดเป็นป่าดิบพื้น
มันไอ้นั่นหุบป่าตาดมีแต่ต้นตาด แต่นี่มันมีต้นไม้อื่นเยอะกว่า
นี่ป่าดิบแล้งป่าดิบพื้น ช่องสรีระ
อ้าวงั้นสงสัยก็ต้องกลับแล้ว
แล้วออกมา
ไม่ออกไปแล้วไปเลย ไปแล้วไปรับไม่กลับมา ตอนนี้ ต้องให้อาจารย์หน่วยดันตูดเอ้ยดันก้นพูดตูดมันนั่นไป
ต้องช่วยยันเขาไหม
ค่ะเอียงซ้าย
คานเลยครับคานเลยครับเอาหัวเข่าลงเลยครับ อย่าตดนะ
อย่างแงนนะอย่า
เพิ่งแงนนะอย่างแงนมาเรื่อยๆอย่าเพิ่งแงน อย่าเพิ่งแงนอย่าเพิ่งแงนแงนกระแทกหัว
เข่าใช้มันก็ได้
คานมาอีกคานมาเรื่อยๆคานมาเรื่อยๆ
โดนหัวโดนขึ้นอีก
อย่างแงนหน้ามองกล้องนี่เอา ปึ๊บโอเค
โอ้โห
ได้ได้
นี่ก็ตัน ไม่ได้ต้องรอดอย่างเดียว
ให้มาทรมาน
อุ้ย
ให้มาทรมาน
พิษเพลิน
ไปบอกเขาเขาก็ไม่มา ก็ไอ้ชนะสนุกดี
ทำหมารอด
ฉลาดว่าเจ้าอุยเลี้ยงซ้ายอ่ะ
ช่องซ้ายมันไม่ต้องก้มอ่ะ เห็นไหม
มาที่
อ้าวหมามันมากับเราด้วยป่ะ
หมามานอนรอเราตรงนี้เหนื่อย
อ้าวมันมีทางลัดมั่ง
มี มาก่อน
โอ้โห
ใจเนาะ มาเล่น
เดี๋ยวให้ดูอีกข้างอีกข้าง คุณหมิงเมืองไทยมาให้ได้นะครับ เตรียมยากันยุงมาด้วย
รู้สึกบ้าง ไม่เอาแล้วเดินเดินเดินอะไร เพลินเพลินเดินกันลุงแดง
ทีนี้เลิกเดินได้ไหมเนี่ย
เพลินเพลิน
ลูกนี้มีเดินอีกไหมเนี่ย
เพลิน
คุณหมิงเมืองไทย
หายใจไปเร็ว
จะหน่อยมันเหนื่อยก็ไม่ต้องหายใจก็ได้หยุด จะได้ไม่หอบ
หายใจไปเลยนะ
<laughs> ใช่
ไหวไหม
ตอนนี้รถติดนะครับ
แย่ง
ดึงหน่อย
ดึงหน่อย
ไม่ถึงนึงขนาดต้องดึงอยู่เหรอ
ติดพุงพอดีช่องมันติดพุง
ระหว่างรอก็ดู รอบๆตัวไปดูข้างบน
เอามาทำท่าดึงเอามาดึงหน่อย โอ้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 สงสารหมู
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่ามันเป็นไงไอ้ช่องหน้าดิที่ก็ติดกันเนี่ย
โอ้โหช็อต
ไม่หาที่ลังจะขึ้นมาอย่างไง
เอ๊ะมันเป็นไงเนาะเขาถึงติดกันอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้รู้แล้วครับว่ามันเป็นยังไง เขาถึงติดกันไปไม่ได้เนี่ย
มันต้องหาแง่หิน
ไง
เหยียบ
เอ้า
เหยียบแล้วเกาะ
แย่งเรื่องเรื่อง
แล้วมีมือเดียวจะได้ไหมเนี่ย
มือเดียวก็ได้
อันนี้เป็นสี่แยกที่
เพราะเราจะต้อง
นี่กระดูกไก่
ถ่าย
เมื่อกี้เราซื้อไก่เนี่ยได้กระดูกไก่เนี่ย
ถ่ายอันหนึ่งไปเลย
ลองลื่น
เออเหมือนหวังดีว่าจะหยุดคอยบอกจริงๆก็เหนื่อยใช่ไหม
ใช่
<laughs> อ๋อ ขึ้นมาแล้ว
นิดเดียว
มันเป็นอย่างนี้เอง ที่แท้ตรงนี้เรียกว่าอะไร
แยกพิศวง
แยกพิศวงค่ะ
อ๋อ
พิศวงได้เนี่ย
ถ้าคนมาก็จะงงใช่ไหม
ทำมาให้นั่งด้วย
ไม้ที่มันผ่านตรงนู้นอ่ะ พุงหมิงอ่ะหินงามอ่ะ
กระดูก
โอ้ยสวย
ทางออกจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ที่ไปยืมมันแผ่นแล้วหินตรงหน้านะ
ฮะเอางั้นดีกว่านะ
ทางนี้อ่ะ
ทางนี้ก็จะอ้อม
อ๋อไปงี้
เฮ้ย
ทางนี้อ้อม
จะบ้า
ฮะ
พี่จะบ้าปะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อครับ
ไม่อ้วนใช่ไหม
ก็เมื่อวานเล่นเบียร์ไปครึ่งโหลอะ
กระดูกไก่
นี่สวยนะ
อันนี้ออก
ฮะ อ้าวเขาบอกว่า
เนินพิศวงทางแยกเขาเรียกแยกอะไรนะไปถนนน
อย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันไปใกล้กว่า เขาให้เราเดินไปไกล
ใกล้กว่าทางนี้จะอ้อม
อ๋อโอเค
ๆ
ไปรีบไป
ไอ้นี่กี่กิโล
500 เมตรนะผมว่าเกินแล้วเนี่ยหลอกแล้วลุงหลอกเราซะนะ
อ๋อ ไม่ต้องเดินไปเนาะ ผมเต็มใจให้หลอก
ตอนนี้ด็อกเตอร์กำลังเช็คอยู่ครับ
เหลือในชักโครกอ่ะนะ
ทำท่าแบกหิน
คืนนี้ไปนอนใต้เสือ แถวนี้นะ
โอ้ ลึกลับซับซ้อน ถ้าไม่ได้ยินเสียงเนี่ยมาผิดทางนะเนี่ย
ที่ไหนจังหวัดอะไรแล้วเนี่ย
เลยหันหน้ามางี้มืด
จังหวัดเลยจังหวัดเลย
จังหวัดเลย
วาย เพื่อจะได้เห็น ความ
น้องไปไหน
สูงของมันบ้างแต่ว่าจะเห็นคนตัวเล็กลง
เหนื่อยได้ไม่เลย
เลนวายนะ
เลย
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะลง
แย่ง แย่ง
เออ
อะไรเขาอุตส่าห์ยืนรอถ่ายรูป
ฮะ
เสร็จแล้ว
เอาโอ้
อ้าว
บอกมาถ่ายดิ
ผมสัญญาณเช่นสัญญาณ พิษณุ
ครับผม
พิษณุ
ครับผม
พิษณุ
ครับผม
หลายนุจังสองข้าม
แล้วอีกนิดเดียว
ฮัลโหล
ฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้ว
ฮัลโหล
เนี่ยแล้วเห็นแสงแล้ว
อ่า
ไอ้ภาพนี้ผมไม่มี
ฮะ
ภาพนี้ผมไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
มาถ่ายฮะ
ไอ้นี่
โอ้ยุงมากมาย ใครจะมาเที่ยวคุณหมิงเมืองไทยก็
อากยมาด้วย
เอา
ไปบอก
ยากันยุงมานะครับ
ไปหากย
เขาเขียนว่าอะไร
ใบไม้หล่น
อ๋อ หายไปไหน
หายไปไหน
อ๋อ อ้าวออกแล้ว ออกจากป่าหินแล้วครับ เออหินงามจริงๆหินแบบที่เราไม่เคยเห็นมา
เออเนาะ
มันเป็นแบบหินแบบแนวดิ่งแล้วก็มี หลืบ สลับซับซ้อน นี่ที่เราออกมา ฉายให้ดูซะหน่อยนี่ออกมา ทุกคนก็หายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะหาทางออกได้ไหม โอ้หายไปจริงๆเสียงก็ไม่มี
เนี่ยถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะ ไม่เสีย
ระบบนิเวศป่าเขาหินปูน มีจันผารากไทรต้นบุก ต้นกล้วย
โอ้อันนี้ตัวโม่อ่ะ
โอ้โหท่าประจำตัว
ขาวอ่ะมองไม่เห็น
อ่ะเข้าไป
ถ้าขานุไทยกล้องนุ
เลน วาย อาจจะเห็นก้อนหินก้อนเล็กแต่จริงๆมันใหญ่มาก
ถ้าผมเข้าเย็นนะผมเป็นโรคตับ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเลน ธรรมดาปุ๊บ ไปกันต่อ
โอเค โอเค ดีใจเหลือเกินดีใจเหลือเกินทำไมอ่ะถึงแล้ว ไอ้ตรงนั้นมีอะไรเนี่ย ธรรมชาติที่จะธรรมชาติลง เอา นี่เป็นกระแส
เป็นจุดชมวิวค่ะจะเป็นลาน
อ๋อ
ที่รถจะรับเราแล้วไง รับข้างบนเนี่ย เฮ้ยหมาขึ้นบันได โอ้โหถ่ายรูปไม่ทัน ผม
เก่งว่ะ
ไม่ได้ว่าเกษตรอาร์ตนะครับ หมาขึ้นบันไดจริงๆนะไม่ใช่ว่าเกษตรอาร์ตนะครับ
ใช่ ผมเห็นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวไปเขาผ่านก็เลย
อ้าวแล้วกล้องหายไปไหน
โอ้โห
คุณหมิง
สวยสวย รู้รบหน่อย
โอ้จันผามันขึ้นในป่า
เดี๋ยวที่ผมกำลังได้เลยนะ
มันไม้ภูเขาอะ
ธรรมชาติ
ไม้มึงภูเขา
ส่วนมากจันผาเขาจะชอบขึ้นตามโขดหินแบบนี้ค่ะ
บนนะเดี๋ยวจะซูมเป็นสเต็ปนะ คุณ ยังไม่เห็นเต่า คูณ2ยังไม่เห็นเต่า เดี๋ยวคูณไปเรื่อยๆเห็นหรือยังครับเต่าห้อยหัวครับนี่
เหมือนเต่าจริงนะ
อาจจะไหวหน่อยมันไกล
เขาบอกว่าเข้าป่าไม่ให้นำอะไรออกจากป่า
บ้านมันมี
แต่ถ้า เอาจากข้างนอกเข้ามาเพื่อมากลับไปด้วย
ไม่รู้
โอ้แต่500คุ้มกว่าเพราะเราได้มุด
มุดถ้ำ
ใช่แล้วก็ไปทดสอบความท้อใจความอะไรนะ
เขาเรียกว่า อดทนไหม คุณอดทนไหม เราผ่านวิชาลูกเสือมาแล้วมันต้องอดทน
เรามาทางยากนะครับ ก็คือไอ้ร่องอ่ะมันห่าง โอ้ยมด เดี๋ยวได้ปัดมดก่อนกล้องอาจจะสั่นหน่อย อ๋อมดมันไต่ราวบันได เราไปจับมันมันก็เลย กัด อ๋อยากเนี่ยเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันห่างอาจจะตกได้ ให้ดู ที่ไต่มาแล้วแล้วก็ให้ดูที่จะไต่ต่อไป อุ้ย อ้าว มาถึงก่อนเกษตรอาร์ตนี่หว่า เกษตรอาร์ตค่อยๆ ลงมา เดี๋ยวผมจะทำแบบเพิ่มความเร็ว ผมจะเพิ่มความเร็วในการเดินให้ในวิดีโอเวลาตัดต่อ เดี๋ยว ฮะ ก็ผมไม่ได้รอเกษตรอาร์ต มาแล้ว เดี๋ยวถึงพื้นแล้วช่วยชูสองมือหน่อยนะ มาอีก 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 ลงมาอีก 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 อีก อีก อีกขั้นหนึ่ง ชูสองมือแบบผู้ชนะ โอ้ ยอดเยี่ยม อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้กดอัด รูปนะครับ เพราะว่ามีผาป่อง ผาเป็นรู ปูน ขึ้นรถ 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 Let's go.